สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องกระโปรงไงจะใครละนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ติดตามผมจนถึง 50 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 52 ผู้ติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ครับและวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Supermarket Simulator EP 3 นะคะ เป็นน่าจะ EP 3 นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ โอเคนะคะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะสั่งของนะครับ เอาเป็นอะไรดี นี่เลย ตามนี้เลยนะครับ ก็กดสั่งมาเลย โหเงินลดหวบเลย ค่าส่งโหดจัดเลยทุกคนเอ้ยอย่าบัก ค่าส่งเยอะมาก 37อ๋อไม่ใช่ 37 ดอลสิ เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่ค่ามันมีค่าส่งอะ แย่ กาแฟกล่องเหรอ นี่มั้งอยู่นี่มั้งไม่รู้ว่าทุกคนช่วยย้อนไปดูคลิปหนึ่งหน่อย แล้วก็มาคอมเมนต์ได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเติมของแป๊บนึงนะครับ ต้องเติมของก่อน อึ๊บ โอเค พาสต้า ก็ มัน เอาจะตัดต่อพรุ่งนี้นะแม่ เราไม่ได้ซื้อ sugar powder มา Sugar powder โอ้ราคาขึ้นอีกแล้ว โอ้พวกคุณเอ้ย sugar powder ปึ๊บปึ๊บโอเค sugar powder โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมจะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็เติมของเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมก็จะเปิดร้านเลย โอเค เปิดร้าน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรารอลูกค้ามา เดี๋ยวเรารอลูกค้ามาสักครู่นะครับ โอเค โอเคนะครับ ลูกค้ามาโอ้โห เต็มเลยเดี๋ยว มาจากไหนกัน โอเค ปึ๊บ โอเค กาแฟ 0 ทอน 0 โอเค ปึ๊บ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 บัตรเครดิต 24.65 โอเค แล้วก็ โอ้ลุงคนนี้ซื้อเยอะเหมือนกันนะ ทอน 3123 123 โอเค ก็คนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บัตรเครดิต 13.69 โอเค ไม่เจอน้ำคือ คุณลูกค้าคือยังไม่ได้ซื้อตู้แช่เลย ฮัลโหล เดี๋ยวซื้อตู้แช่ให้นะคะ เดี๋ยวซื้อตู้แช่ให้นะครับ ตู้แช่โอ้โหลูกค้ามาอีกแล้วเอาเป็น อันนี้ไหม อ่ะยังไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวซื้อ EP หน้านะครับท่านผู้ชมรอลุ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะไม่เจอช่องนี้เลย นะเพราะว่ามันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นหน้าช่องคุณแล้ว เป็นการหลอกให้ติดตามระวัง โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมมีเงินในเกมประมาณสัก500 600อะไรอย่างนี้กันนะครับไป ลุง บัก หยิบของนานแล้วนะลุง บักตลอด โอ้ย เอาลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวต้อนรับลูกค้าแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มีเงินในเกมประมาณ674แล้วนะครับ ก็ร้านใกล้ปิดแล้วนะประหยัดไฟนิดนึง เอาจริงประหยัดไฟนิดนึง ลูกค้ามาแล้ว รีบอะไรขนาดนั้นคุณลูกค้า 20.28 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเงินสดเท่าไหร่นะ55ใช่ไหม50 5เอา กดผิดเดี๋ยว 2 50 โอเค เมื่อไหร่จะขึ้นไปเลเวล6มันค้างเลเวล5นานแล้วอ่ะ โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเงินสดทอนศูนย์ เดี๋ยวในคลิปเร่งแสงให้นะทุกคน หรือว่าไม่เร่งแสงดีท่านผู้ชมจะได้อยู่กับความมืดไม่ใช่ เร่งแสงเลย คนตัดคลิปตาบอด วงเล็บคนตัดคลิปบายมี คือ บั๊กอีกแล้ว เอ้ยเนาะ บั๊กอีกแล้ว เกม รำคาญจริงๆบั๊กอีกแล้ว เดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวขอปิดร้านก่อนนะบั๊กพอดีบั๊กคุณลูกค้าโอเค อู้ โอเคนะโอ้ เดี๋ยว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 โอ้ย save เนี่ยกด save แล้วก็ออกเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเคโอ้ แสง ลดลงก่อน แทบตายแสง ตาแทบบอด คนตัดวงเล็บคนอัดคลิปนี่แหละ ตาบอด มีของอะไรราคาอะไรไหม ไม่มี เราจะขายราคามากกว่า เราจะขายราคามากกว่า market price หรือขายราคา น้อยกว่า market price ก็ได้ ครับ นั่นแหละ ครับ ก็ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราไม่ spoil แล้วกันให้ท่านผู้ชมลุ้นเองแล้วรอติดตามชมเองนะครับเราจะไม่ spoil วงเล็บคลิปก่อน spoil เราจะไม่ spoil นะครับเราจะให้ท่านผู้ชมลุ้นเองเพื่อติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องนี้นะคะไม่ได้มีแค่วิดีโอเกม Supermarket Simulator นะครับมีทั้ง Roblox มีทั้ง Dusty Trip และคลิปเก่าๆอีกมากมายนะครับช่วงนี้ก็จะลงบ่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเดือนมิถุนายนเมื่อไหร่ผมอาจจะลงน้อยลงนะครับพอดีเปิดเทอม นะครับแต่ว่าเปิดเทอมช้ากว่าคนอื่นไปนิดนึงโอเคไม่นิดหรอก นะครับ นอกเรื่องแล้ว สำหรับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ค้างคาไปอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมจะไม่ spoil สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กี่รอบละ รอบสุดท้าย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ